เอามือลงเสีย มันจะไม่เหนื่อยครับ คุยกันนะ เอามือลงซะ เห็นไหม ถ้าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใด ก็จะเป็นทุกข์ในสิ่งนั้น ไม่ใช่ทุกข์เพราะสิ่งอื่นนะ ไม่ใช่เป็นทุกข์เพราะกาย ไม่ใช่เป็นทุกข์เพราะคนอื่น ไม่ใช่ และไม่ใช่เป็นทุกข์เพราะสิ่งนั้นนั้นนั้นนี้นี้อะไรต่างๆ ในโลกมนุษย์ ไม่ใช่ครับ ทุกข์อยู่ที่ไหน <laughs> ใจเรานั่นเองครับ นี่หลวงตาจะพูดให้ฟัง เรามาสู่โลกมนุษย์ครับ อันนี้คือพญาจิตรราช อันนี้คือบาป อันนี้คือบุญ อำมาตย์ทั้งสองฝ่ายตามมาด้วยครับ เพราะกามโลกคือมนุษย์โลกเนี่ย มันมีทั้งบุญมีทั้งบาป เมื่อมันพ้นจากสภาวะอย่างอื่น จากสวรรค์ก็ตาม จากอบายภูมิก็ตาม เมื่อบุญจัดสรรให้ก็ลงมาสู่โลกมนุษย์ ผู้ใดใครก็ตามเคยสร้างบุญร่วมกันมาจะเป็นพ่อเป็นแม่ จิตนี้ก็ดิ่งเข้าไปหาตรงนั้นเลย บุคคลนั้นเลย ก็เข้าไปอยู่ในครรภ์ของแม่ แม่ทานอาหารเข้าไปหล่อเลี้ยง พระราชาจิตรราชกับอำมาตย์ จึงเป็นตัวเป็นตนขึ้นมา เมื่อเป็นตัวเป็นตนขึ้นมา แล้วก็มีตา มีหู มีจมูก มีลิ้น มีกายทุกส่วนแล้ว แม่ก็คลอดออกมา เพราะฉะนั้นร่างกายนี้ได้อยู่ในครรภ์แม่ ไม่ได้เอามาด้วยครับ แยกให้มันออกอย่างนี้ครับ ร่างกายเป็นรูปธรรม ส่วนอันนี้เป็นนามธรรม ไม่ใช่อันเดียวกัน ใครจะได้ร่างกายดีอย่างไรไม่ดีอย่างไรขึ้นอยู่ที่สองอย่าง ถ้าบาปมันมีพลังหน่อยอยู่ ก็ทำให้ร่างกายไม่ค่อยจะสมบูรณ์ แต่ถ้าบุญมีกำลังมากกว่าก็สมบูรณ์บริบูรณ์ ชีวิตของชีวิตทุกชีวิตเป็นอย่างนั้น เป็นไปตามกฎอันนี้ เมื่อแม่คลอดออกมาแล้ว อาศัยน้ำนมของคุณแม่ ที่กลั่นเพราะความรักแท้ของแม่อันบริสุทธิ์ กลั่นกรองเอาสีแดงออก กลายเป็นเลือดสีขาว เรียกว่าขีรธารา แปลว่าน้ำนม หลั่งออกมาให้ลูกได้ดูดดื่มกิน โตวันโตคืนเพราะเหตุนี้ครับ ทีนี้ทั้งสามอย่างนี้จะมา ต้องผ่านศาลไตรโลกครับ ฮู้จักศาลไตรโลกบ่ ศาลกามโลกรูปโลกอรูปโลกมันมีอยู่ ต้องผ่านศาลไตรโลก เมื่อผ่านศาลไตรโลก เราก็ได้เอาพาสปอร์ตคือบุญพระราชาจิตราช เอาพาสปอร์ตคือบุญไปยื่นศาลไตรโลก เมื่อเขาเห็นแล้วเขาก็วิเคราะห์วิจัยดูแล้วว่าบุญมากน้อยแค่ไหนเพียงไรเป็นยังไง ก็เลยออกวีซ่าให้ เข้าใจ
ให้เราไปเกิด
ครับเมื่อเขาออกวีซ่าให้ ก็เลยจากนั้นมาจึงไปเข้าครรภ์แม่ ทุกคนมาท่องเที่ยว และมีชีวิตอยู่อย่างนี้ ไม่มีสิทธิ์เลย อยากจะอยู่อย่างไรก็อยู่ไม่ได้ ถ้าวีซ่าหมดอายุต้องกลับ เห็นไหม ศึกษาตรงนี้ซะก่อนครับ เพราะฉะนั้น เมื่อทุกคนมาสู่โลกมนุษย์ดังที่กล่าวมาแล้วเนี่ย สิ่งที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ที่เราเรียนมานะ ผมงอก <laughs> เนาะ ตาฝ้าฟางหูหนวกตึง เราเห็นกันอยู่โลกมนุษย์ พูดสรุปสั้นคือแก่ แล้วก็เจ็บปวด ปวดตาปวดหูปวดเส้นปวดเอ็นปวดแข้งปวดขา และร่างกายเป็นรังแห่งโรค สมเด็จพ่อแสดงไว้ คำว่าโรคแปลว่าสภาวะที่เสียดแทง รุชธาตุในความเสียดแทง แปลงอูเป็นสโรแปลงชอช้างเป็นคอควายอ่านว่าโรค โรคผมเสียแทงผมจนงอกโรคตาเสียแทงตาจนฝ้าฟางถึงบอด โรคหูเสียแทงหูโรคจมูกเสียแทงจมูกโรคฟันเสียแทงฟันจนหลุดร่วง โรคตับเสียแทงตับโรคปอดเสียแทงปอดเป็นต้น ชีวิตของมนุษย์เราจึงอยู่ด้วยความเป็นทุกข์อย่างนี้ และ จากนั้นไปทุกชีวิตเกิดมาเมื่อวีซ่าหมดอายุต้องกลับคือตาย เวลาตายก็สามอย่างนี้ไปครับ ร่างกายก็ทับถมไปในแผ่นดินนี้ ไม่ได้เอาไปด้วยเพราะมันเป็นสมบัติโลกมนุษย์ จะไปไหนขึ้นอยู่ที่อมาตย์ ถ้าอมาตย์ฝ่ายบาปพอมาแล้วทำบาปมากนะ อันนี้จะเป็นผู้นำ ผู้นี้ตามไป ไปลงนรกบ้างเปรตบ้างอสุรกายบ้างสัตว์เดรัจฉานบ้างครับ แต่บุญก็มีอยู่แต่ให้ผลยังไม่ได้ เห็นไหมใช้กรรมในอบายภูมิหมดเมื่อบุญมีมากขึ้นจึงวกมาสู่โลกมนุษย์ได้ อันนี้คือชีวิตที่ชีวิตทุกชีวิตเป็นอยู่อย่างนี้ มาสู่โลกมนุษย์ก็เป็นอย่างที่พูดให้ฟัง แล้วก็เกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตายตายแล้วก็เกิด อยู่อย่างนี้ เมื่อมันเป็นของมันอยู่อย่างนี้ พระพุทธเจ้าก็เลยแสดงที่เราเรียนมานะครับ ให้ฝึกพระราชา ภาวนาครับความหมายนั่นนะ ภาวนาอบรมจิต อย่าให้พระองค์เนี่ย เชื่ออำมาตย์ฝ่ายเลวระยำเข้าใจเนาะ
ครับ
ถ้าอยู่ประมาณนะร่างกายนี้เป็นนครนครหนึ่งเรียกว่ากายนคร ครับ มีพระราชาจิตรราชเป็นผู้ปกครอง ร่างกายนี้ไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้นครับ ยืนไม่เป็นนั่งไม่เป็นนอนไม่เป็นเดินไม่เป็นทำดีทำชั่วไม่เป็นครับ ร่างกาย แต่ว่า พระราชาพระองค์นี้ถ้ายังไม่ฝึก เป็นไปตามอารมณ์สองอย่างนี้ครับ ถ้าบุญเข้าเฝ้าก็ดีครับ คนเราก็เลยคิดดีพูดดีทำดี เผลอแป๊บ ฝ่ายนี้เข้าฝ่ายบาปเข้า ฝ่ายบุญก็ออก มันก็เลยวุ่นวายครับ เห็นไหม เคยเป็นไหม
จำครับ
เห็นไหม นี่มันวุ่นวายเพราะเหตุนี้ ถ้าอยู่ประมาให้ชัดเจนนะมีพระนครนครหนึ่ง พระราชาเป็นผู้ปกครองอำมาตย์สองฝ่าย แต่ว่าพระราชาพระองค์นี้ อำมาตย์ฝ่ายใดเข้ามาก็ทำตาม ถ้าฝ่ายบุญมีพลัง ฝ่ายดีมีพลังเข้าเฝ้า พระองค์ก็สั่งให้ประชาชนทำดีครับ แต่ถ้าเวลาใดอำมาตย์ฝ่ายเลวระยำนี้มีพลังกล้าอำมาตย์ฝ่ายนี้หมดสิทธิ์ เข้าเฝ้าพระราชาก็ทูลโครงการอันเลวระยำนั้น พระราชาก็สั่งแหลก ลองคิดดูที่ว่าพระนครนั้นมันจะอยู่อย่างไร ประชาชนจะอยู่อย่างไร เห็นไหมข้อนี้ฉันใด ชีวิตแต่ละชีวิตก็เหมือนกัน ถ้าไม่ฝึกฝนอบรมพระราชา พระราชาก็จะเป็นอย่างนี้ ฝ่ายนี้เข้าเฝ้าปุ๊บ สมมติว่าโทสะมีพลังกล้ากว่า อย่างอื่น พระราชาก็โกรธ โกรธแล้วก็สั่งมาที่ปาก ด่าที่มึง ปากไม่รู้เรื่องอะไรก็อ้างับอ้างับก็ด่าแหลกเลย ขนาดผัวยังด่าเมียเมียยังด่าผัว ญาติพี่น้องก็ด่ากัน เห็นไหม ถ้าสั่งมาที่ใบหน้าบูดที่มึง หน้าคนก็แล้วก็บึ้งบูดเห็นไหม มันทำตามครับ สั่งมาที่กำปั้นกำที่ตีปากมัน มันก็ตีเลย เพราะมันไม่รู้เรื่องอะไร ตีใครก็ตี เตะใครก็เตะ เหมือนหลวงตาเห็นมา ผัวเมียคู่หนึ่ง อยู่ด้วยกันมาจนภรรยาท้องใหญ่แล้ว เช้าวันหนึ่ง ไม่รู้ไปทะเลาะกันยังไง สามีก็เลยโมโห พอโมโหแล้วก็เตะ ท้องใหญ่ๆ แล้วล้มเลย พอล้มลงแล้วร้องไห้ใหญ่เลย เห็นไหม พระราชาเป็นผู้สั่ง ไม่ใช่ร่างกายทำเองนะ คนไม่เข้าใจก็เลยไปโกรธร่างกาย น่าคิดไหม มึงมันชั่ว ด่าร่างกาย ทั้งที่ร่างกายมันเป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลม ย้ำอีกไม่รู้เรื่อง เห็นไหม ดังนี้เป็นต้น ถ้าหากว่าฝ่ายบาปนี่เข้าเฝ้า ราคะมันรุนแรง ก็เป็นเหตุให้เกิดความกำหนัด จึงเล่นชู้สู่สมผัวเขาเมียเขาลูกเขา ดังที่เราได้ยินมา เห็นไหม ถ้าโมหะมากกว่า ก็บ้าบ้าบอบอ เข้าใจเนาะ ปั๊มปั๊มเป๋อเป๋อ บ้าบ้าบอบอ เพราะพระราชาผู้สั่งมาอย่างนั้น เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าก็เลย จิตกับน้ำเหมือนกันครับ ธรรมชาติของน้ำนี่ถ้าไม่มีอะไรเจือปนก็เป็นน้ำบริสุทธิ์อย่างนี้ครับ เห็นไหม เป็นน้ำที่บริสุทธิ์ เป็นธรรมชาติจิตกับน้ำเหมือนกันก็คือมักตกไปสู่อารมณ์ใฝ่ต่ำครับ จำไว้เด้อ เรื่องความไม่ดีไม่ต้องมีใครสอน เป็นเองของมัน เข้าใจเนาะ เห็นไหม แต่คนจะดีได้ต้องมีคนพยุง เห็นไหม ต้องประคับประคองประคบประหงม ต้องอดต้องทน ต้องใช้ความภาคเพียรพยายาม มันจึงสูงขึ้นได้ คนเรานะดีขึ้นได้ ถ้าปล่อยตามธรรมชาตินี่ มันจะไปตามธรรมชาติของมันเลย เหมือนกันกับน้ำ และอีกอันหนึ่งที่เหมือนกันนะ น้ำกับจิตเหมือนกันเป็นยังไง ถ้าบาปเข้าเฝ้าพระราชา บุญออกนะ พระราชาจะเศร้าหมองขุ่นมัว เหมือนกันกับน้ำใสๆ แล้วเอาขี้ไปใส่ เป็นไงครับ น่ากินไหม เห็นไหม น้ำมันไม่ปฏิเสธนะ ถ้าเอาขี้ใส่น้ำ น้ำก็สกปรก เอายาพิษใส่น้ำ น้ำก็เป็นพิษ แต่ความเป็นพิษความสกปรกไม่ใช่น้ำครับ พุทธเจ้าแยกออกอย่างนี้ครับ แต่ถ้าหากว่าบุญเข้าเฝ้าพระราชา พระราชาก็ผ่องใส เอิบอิ่มยิ้มแย้มแจ่มใสพูดจาไพเราะสั่งมาที่ร่างกายร่างกายก็ทำดี เห็นไหม เหมือนกันกับน้ำ เอาของหอมใส่น้ำก็หอมแต่ความหอมไม่ใช่น้ำน้ำไม่ใช่ความหอม แต่มีคุณค่ามีราคา แต่ถ้าเอาแร่ใส่น้ำ ราคาก็สูงขึ้น เข้าใจ จิตของคนเราถ้าบุญกุศล สติปัญญา ศีลสมาธิปัญญาเกิดร่วมกับจิต จิตจะสูงส่ง เห็นไหม เหมือนกันครับ นี่เพราะฉะนั้นพุทธเจ้าก็เลย ให้อบรมจิตคือภาวนาด้วยครับ อบรมพระราชา อย่าให้ ปฏิบัติตามคนเลวระยำ คนเราจะดีตลอดชีวิตได้เพราะเหตุนี้ครับ ถ้าพระราชาอบรมดีแล้วมีปัญญาถ้าอมาตย์ฝ่ายเลวระยำเข้ามา พระราชาจะจัดการนะครับ เอาออกเลย กูไม่ทำตามมึง ก็อยู่กับความดีต่อไป ชีวิตของคนทั้งโลกถ้าฝึกฝนอบรมพระราชาแล้วจะเป็นอย่างนี้ตลอดชีวิตครับ เด้อ พอเข้าใจ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้อยู่ที่อื่นครับอยู่ที่ตรงนี้กับอันนี้กับอันนี้ครับ เพราะฉะนั้นการเจริญภาวนาเนี่ยครับมันจึงเป็นเรื่องสำคัญครับ ทานทานามัยศีลมัยภาวนามัยเนี่ยครับ สมมติว่า มันคิดเรื่องดังที่พูดให้หลวงตาฟังเนาะ สมมติว่ามันคิดปุ๊บขึ้นมาเอ๊ะอย่างนั้นเอ๊ะอย่างนี้สมมตินะ เราก็กำหนดถ้ามันสงสัยอะไรสงสัยหนอสงสัยหนอ เอาสติ กำหนดลงตรงที่หัวใจนะครับ สงสัยหนอสงสัยสำเนียกว่าความสงสัยเกิดปุ๊บดับปั๊บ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 ถ้าเห็นชัดอย่างนี้ไม่นานครับ มันจะหายเองหายแล้วก็จบ ครับเพราะตัวนี้มันออก เห็นไหม ถ้าออกแล้วมันจะหายเองครับ แต่ว่าบางครั้งบางคราวก็ คิดน้อยเนื้ออะไรต่ำใจอะไรต่างๆก็น้อยใจหนอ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 กำหนดเสน่ห์รู้เห็นความน้อยใจเกิดดับเกิดดับเกิดดับในที่สุด เมื่อสติสมบูรณ์โมหะดับอันนี้ก็ออก ก็เท่านั้นเองครับ ใช้หลักนี้จะไปใช้หลัก พิจารณาเหมือนทั่วไปเนี่ยไม่ได้ครับ ถ้าให้มันเด็ดจริงๆก็เหมือนหลวงตาพูด พุทธศาสเนอุรังทัตวาถวายออกในพุทธศาสนาชีวิตตังตลอดชีวิต ถ้าเราเด็ดอันนี้ไม่กล้าเลย เห็นไหม แต่ถ้าลังเลมันมีพลังครับ มันก็มาอยู่เรื่อยมาอยู่เรื่อยมาอยู่เรื่อย เราก็เลยลังเลลังเลถ้ามาบ่อยเข้าบ่อยเข้า ทำอย่างไร จะเอาอย่างไรชีวิตเราเห็นไหม เพราะฉะนั้นหลวงพ่อใหญ่วัดพิษนี่ที่หลวงตาไปปฏิบัติด้วยนะ ท่านก็เลยอยาก ให้พระเจ้าพระสงฆ์อยู่ในพระศาสนา ปฏิบัติธรรมในหน้าพรรษานี้2 เดือนครึ่ง จากนั้น ขึ้น14 ค่ำเดือน 11จะออกพรรษา หลวงพ่อจะแสดงธรรมกวนข้าวทิพย์ เคยไปวัดพิษไหมสมัยก่อน ยังไม่เคยไป ครับ พอพระเดชพระคุณหลวงพ่อแสดงธรรมไปตามลำดับเกี่ยวกับเรื่องการบวช ครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านจะเทศน์บวชรับบวชลับบวชเล่นบวชลองบวชครองประเพณี บวชหนีสงสารบวชผลาญข้าวสุก บวชสนุกตามเพื่อนบวชเปื้อนศาสนาบวชหาของเล่นก็มี พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็บรรยายไปตามลำดับบวชรับเป็นยังไงบวชเล่นเป็นยังไงบวชลองเป็นยังไง บวชครองประเพณีบวชหนีสงสาร บวชผลาญข้าวสุกเป็นยังไงเป็นต้น พอสรุปหลักธรรมนี้แล้วก็ หลวงพ่อ แสดงธรรมมา เป็นโอกาสเวลาสมควรจากนี้ไปหลวงพ่อ อยากจะฟังสัจวาจาของศิษยานุศิษย์ครูบาอาจารย์ที่มาปฏิบัติธรรมร่วมกัน ปฏิบัติธรรมแล้ว จิตใจเป็นอย่างไรหนักแน่นมั่นคงแค่ไหนเพียงไรในบวรพุทธศาสนา สามารถมอบกายถวายชีวิต แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ได้หรือยัง หลวงพ่อท่านก็แสดงไปตามลำดับสุดท้ายก็เลยว่า ขอนิมนต์ ผู้ใดมั่นใจแล้วนิมนต์ ออกมาประกาศเลย จะอยู่ในพระศาสนาตลอดชีวิต พอหลวงตาไปฟังได้ฟังครั้งเดียวเท่านั้นหลวงตาก็ออกไปก่อนเลย พอไปถึงแล้วก็ออกไปถึงแล้วก็ปรารภว่า กับผมอาตมาภาพชื่ออย่างนั้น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  แล้วก็อย่างนั้นอย่างนั้นพูดปรารภไปหน่อยๆแล้วก็สุดท้ายก็เลยว่า กับผม วันนี้ขอตั้งสัจจะ วาจา ด้วยจิตใจ อันมั่นคง ขอมอบกายถวายชีวิต แด่พระรัตนตรัย ด้วยคำว่าพุทธศาสเนอุรังทัตวา ถวายหัวอกในพุทธศาสนา ชีวิตตังตลอดชีวิต คือบวชไม่สึกตลอดชีวิตจนกว่าจะมรณภาพ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็สาธุดังเลย คณะสงฆ์ก็สาธุ ก็แค่นั้นเอง หลอกเราไม่ได้เลย มันจะมากระซิบก็ไม่กระซิบ ไม่กล้ากระซิบ เห็นไหม อันนี้เรื่องเด็ดครับ อันนี้คือจัดการกับวิจิกิจฉากิเลสครับ อันนี้กิเลสนะ วิจิกิจฉากิเลสในนิวรณ์ธรรมนะ มันชอบมายุมาแหย่ไอ้พวกนี้นะนะ เพราะเราปฏิบัติธรรมมันเห็นทุกอย่างครับ กว่าจะรู้มันกว่าจะเข้าใจมันกว่าจะชนะมันกว่าจะรู้วิธีจัดการกับมันได้ ต้องใช้หลักภาวนาครับ แต่ต้องเด็ดครับ ถ้าลังเลอยู่นี่เดินผิดทางอยู่เรื่อยครับ เพราะมันเป็นวิจิกิจฉากิเลส เนาะนิวรณ์ธรรมเนาะ นิวรณ์แปลว่าสภาวะที่กั้นกระแสจิตไม่ให้บรรลุถึงซึ่งคุณงามความดีนั้นดูสิ พอใจไม่พอใจ เห็นไหม ฟุ้งซ่าน ลังเลสงสัย เห็นไหม กามฉันทนิวรณ์พยาบาทนิวรณ์ ถีนมิทธนิวรณ์ ง่วงเหงาหานอนเกียจค้านท้อแท้หดหู่ เป็นนิวรณ์ธรรมหมดครับ ที่เกิดขึ้นแก่ผู้ปฏิบัติ เห็นไหมแล้วก็ฟุ้งซ่านซัดสายไปในอารมณ์ก็ลังเลสงสัยวิจิกิจฉานิวรณ์ ครับเพราะฉะนั้นมันเกิดขึ้นเราต้องรู้ว่าอันนี้คือกิเลส เอาออกทันทีเลยครับ ถ้าพอใจแล้วก็พอใจเนาะพอใจเนาะกำหนดสำเนียกรู้มันเกิดดับเกิดดับกันไม่นานหรอกครับ ถ้าไม่พอใจก็ไม่พอใจเนาะไม่พออย่าปรุงแต่งตามอารมณ์ครับ ถ้าปรุงเท่าไหร่ปรุงตามกิเลสเนี่ย มันจะวุ่นวายตลอดไปจื้อไว้เด้อ เห็นบ่ ถ้าสงสัยอะไรขึ้นมาก็คิด คิดเท่าไหร่ยิ่งสงสัยครับ เห็นบ่ เหมือนกับน้ำมันขุ่น <laughs> เห็นไหม ถ้าอุทธัจจะกุกุจจะเกิด คิดขึ้นมาฟุ้งอยู่อย่างนั้น เห็นไหม คิดแล้วก็คิดอีก คิดแล้วก็คิดอีก คิดแล้วก็คิด คิดเรื่อยเปื่อย เห็นไหม อันนี้คือสภาวะของกิเลส เขาเรียกว่าบาปขั้นกลางครับ เด้อ มีอะไรจะถามอีกไหม เอามันออก เข้าใจนะ เอาพูดให้ฟังสั้นๆ สมมติว่ามือเปื้อนทำยังไง
เช็ดมือล้างมือ
ก็เท่านั้นเอง แล้วไปวุ่นวายมันทำไม <laughs> เห็นไหม พระพุทธเจ้าแสดงไว้อย่างนี้ครับ เอามันออก เพราะจิตนี้มักตกไปสู่อารมณ์ครับ เพราะฉะนั้นพอมันเข้าหาจิตปุ๊บ ดันออกเลย เอาออกเลย แล้วก็เด็ดเด็ดกับมัน แล้วมันจะไม่มา ต้องเด็ดนะ เหมือนกับคนเรานี่แหละ ถ้าเคยกินเหล้าด้วยกันแล้วมันก็มาบ่อย
เหตุผลหลักที่คิดนะ ที่คิดอยากจะออกด้วยคือ กลัวจะเป็นอยู่แล้วมันจะบาปเป็นอกุศลมากกว่ากุศลนะครับ อย่างเงี้ยครับ
อันนี้คือมารยากิเลสครับ หลวงตาเคยเป็นมา ไม่ใช่ว่าไม่เป็นเรื่องเหล่านี้ครับ และถ้าเราดูแล้วพระวินัยเราก็เรียนมา มันไม่ได้ผิดปาราชิก ถ้าผิดปาราชิกเราสึก แต่สังฆาทิเสสนี่แก้ได้ เห็นไหม ที่หลวงตาให้โอกาสครูบาอาจารย์ไปศึกษาธรรม ตลอดทั้งปีเลย ก็อยู่อย่างนั้น บางครั้งก็ 100 กว่า บางครั้งก็ 80 กว่า บางครั้งก็ 90 กว่า มันก็ 100 กว่า เฉพาะพระเนี่ยนะ แต่แม่ชีก็ 20 30 30 กว่า อยู่อย่างนี้แหละ ตลอดทั้งปี แล้วก็ส่งอารมณ์ หลวงตาก็ให้อารมณ์ครับ ครับ เด้อ ที่สงสัยปุ๊บ จำหลักอันนี้เอาไว้ ย้ำอีกเด้อ เด็ดมาเลย สมมติเขาชวนเรา เอ๊ะ ไปหรือไม่ไปนะ โอ้ ไป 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 สุดท้ายก็ไปกินเหล้ากับเขา เมื่อไปคราวต่อไปเขาก็นึกถึงเราอีก มันก็มาอีก ไปนะ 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 กินนำกันซะก่อน แต่นี่แม่ เว้าไปเว้ามา ไปกับเขาอีก ก็กินอยู่อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเขามาหา ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปจำไว้เด้อ ขึ้นชื่อว่าเหล้าข้าพเจ้าจะไม่กินเด็ดขาดตลอดชีวิต จ้างมันก็บ่มา เห็นบ่ ถ้าเขามาอีก สมมติว่าเขาจะลองใจเรานะ ไปกินเหล้าด้วยกัน หมามันยังไม่กินเหล้า ถ้าคนกินเหล้าก็ยิ่งชั่วยิ่งกว่าหมา พูดอย่างนี้มันก็ไม่มาเลย <laughs> เห็นไหมหลักมันมีอยู่ครับ หลวงตาทำมาทุกอย่างจึงอยู่ได้สะดวก เด็ดมัน คือเอามันออก คำว่าเด็ดนะ เอามันออกเลยความสงสัยนะครับ